สำหรับใครที่ชื่นชอบการเล่นสไตล์ Big Boss What the Fuck นะครับ ฝากความสนุกอีกหนึ่งช่องทางกับ Channel John Boss กับความสนุกที่หลากหลายมากกว่าเรื่องฟุตบอล และเจอกันได้ครับ คลิปใหม่จะอัปเดตทุกๆวันนะครับผม และในศึกคาราบาวครับที่ผ่านมาครับแมนยูเต็ดก็สามารถที่จะเอาชนะสต็อกพอร์ตได้ครับ โดยการ rotation ยกชุดนะแน่นอนว่ามันก็ห่างชั้นกันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าแมนยูสามารถที่จะเฉือนมาได้เพียงแค่ 2-1 เท่านั้นครับ และประตูที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีหนึ่งนักเตะใหม่ของเราด้วยครับ คือโคพาวเมอร์ครับยิงเป็นประตูชัยพาแมนยูผ่านเข้ารอบต่อไป เริ่มต้นครับจากการหลุดเดี่ยวของอีเก้บาโวครับและก็สามารถจบสกอร์ได้อย่างเฉียบคมนะครับเป็นกองหน้าที่ได้ถูกไปสำรองแบบ 100% แล้วนะหลังจากที่โฮเชคนี่โอ้โหระดับโลกไปแล้วครับ แต่ก็ยังมาตรฐานสำรองได้ดีนะครับสำหรับอีเก้บาโวครับ สุดท้ายนะครับก็เหนื่อยนิดนึงครับต้องมาตามยิงประตูชัยจากด้านของโคพาวเมอร์ครับผมมาในจังหวะ ช่วง 80 นาทีสุดท้ายครับทุกคนแล้วก็ยิงแบบเต็มข้อครับแสกผู้รักษาประตูไปเลยครับซึ่งแน่นอนในเดือนนี้ครับเดือนที่จะถึงนะครับเราจะเจอศึกหนักเลยครับโดยเริ่มต้นจากการเจอเชลซีนะครับตามด้วยการบุกไปเยือนโคเปนเฮเกนนะครับผมและก็กลับมาเล่นที่บ้านกับสเปอร์พัก 1 สัปดาห์เศษครับเราจะเจอกับอาร์เซนอลด้วยการบุกไปเยือนครับและก็ไปเยือนเฟเยนูร์ดในช่วงท้ายเดือนถือว่าเป็นเดือนที่ก็ถือว่าหนักเอาเรื่องเหมือนกันฮะสำหรับใครที่ต้องการเติม FC Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ fifacoin.com ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม PS Xbox หรือว่าจะเป็น PC เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด BB What the fuck ลดทันที 5% ครับ ซื้อ coin วันนี้ลดเพิ่มอีก 10% แถมได้แต้มแบบคูณ 2นำไปแลกของรางวัลได้อีกมากมาย ถ้าอยากจะเติม FC 24 ทั้ง PC และ mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า 4 ปี บริการดี ราคาย่อมเยา แถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า 60,000 คน เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม ซึ่งในเกมเปิดเดือนนะครับผมเราก็สามารถบุกไปชนะเชลซีได้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์2-1 นะครับจะสังเกตเห็นได้เลยว่าแมนยูปีนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ยิงเปรี้ยงปร้างแบบระเบิดนะครับแต่ว่าจังหวะที่ควรจะชี้เป็นชี้ขาดครับสามารถเก็บ 3 แต้มได้ และในเกมนี้นะครับผมก็สามารถเฉือนออกมาได้ที่2-1 ครับเก็บ 3 แต้มต่อไปซึ่งแน่นอนครับ1ประตูที่เดลาเวก้าสามารถทำได้ก็เป็นการสังหารจุดโทษแบบคมกริบอีกแล้วครับคือเดลาเวก้าเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งนักเตะที่ เรียกว่ารับจองเรื่องของการยิงจุดโทษรัวๆนะครับและก็ไว้ใจได้เสมอครับตอนนี้นะครับผมผ่านไปทั้งหมดนะครับ 11 เกมนะครับนักเตะที่ลงเล่นให้เราทุกเกมทุกนัดเนี่ยคือในด้านของเดเมียนโทมัสนะครับเดเมียนโทมัสเนี่ย clean sheet ไป 6 นะครับผมก็ประมาณครึ่งครึ่งนะครับนอนกาบี้เนี่ยก็จะเป็นนักเตะที่ลง รองลงมาคือ 10 นัดนะครับสำรอง 1 เกมนะครับส่วนโฮเชกนะครับเป็นนักเตะที่ยิงประตูให้เรามากที่สุดที่ 7 ประตูในการลงเล่น 9 นัดนะครับตามด้วยเดลาเวกานะครับซึ่งเริ่มมาในช่วงแรกๆนะครับผมนักเตะอย่างคาโมนาผู้รักษาประตูสำรองเนี่ยอาจจะฟอร์มค่อนข้าง drop ครับอันนี้ไม่แปลกใจเพราะว่าไม่ค่อยได้ลงนะครับในส่วนของนักเตะอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวรุ่งนะครับผมหรือว่าเป็นพวกนักเตะที่หมุนเวียนกันแดนกลางอย่างเช่นคอบี้ไมนูอูกาเต้ครับก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานนะครับไม่ได้มีความโดดเด่นในฟอร์มการเล่นมาก หรือว่าฟอร์มการเล่นไม่ได้ดีนะครับอยู่ในมาตรฐานของตัวเองถือว่าก็ใช้ได้นะครับดันโซก็ยังอยู่ในมาตรฐานที่ดีนะก็ถือว่าปีนี้นะครับเริ่มต้นมาเนี่ยฟอร์มนักเตะหลายๆ คนอยู่ในช่วงของหัวตั้งนะครับก็ถือว่าฟอร์มโดดเด่นใช้ได้ครับแต่ละคนถือว่ารักษามาตรฐานได้ดีเลยแน่นอนครับทุกคนเรามาดูในส่วนของเกมต่อไปครับเราจะเจอกับโคเปนเฮเกนครับโดยการบุกไปเยือนครับเรานำอยู่เป็นจ่าฝูงและเฟยนูร์ดก็อยู่อันดับที่2ครับโคเปนเฮเกนเนี่ยแพ้ทางด้านของเฟยนูร์ดมาในเกมแรกนะครับซึ่งถ้าเกิดเราชนะได้ก็จะเก็บ 6 แต้มนะครับแล้วก็เฟยนูร์ดเจอกับแอตเลติโกมาดริดถ้าเขาตัดกันเนี่ยโอ้โหเราก็จะนำโดดๆเลยนะฮะในเกมนี้ แน่นอนครับย้อนกลับไปใน part ที่แล้วครับโอ้โหเราถล่มแอตเลติโกมาดริดนะครับมา 3-0 ในเกมเปิดสนามครับวันนี้เราบุกมาเยือนที่โคเปนเฮเกนนะครับผมก็แน่นอน หวังว่า จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่เราสามารถที่จะเก็บใช้ได้ครับแต่ว่าเราก็ประมาทโคเปนเฮเกนไม่ได้แน่นอนครับ เอาละครับผมวันนี้เราบุกมาเยือนที่ East Point Arena นะครับ วันนี้เราเจอกับโคเปนเฮเกนและก็ถือว่าโอ้โหไมรอนไบดูครับ ยิงประตูมา 3 เกมติดครับโอ้โหก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับวันนี้ก็เป็นบททดสอบของคู่เซนเตอร์นะครับ1ตัวเก๋ากับ1ตัวสดนะครับอย่างแบรนด์เวดและก็มัตไทเดลิสและก็กองกลางตัวรับคู่นะครับที่ จะเอาให้อยู่ได้หรือเปล่าครับส่วนมัตไทเดลิสปีนี้เนี่ยด้วยความอาวุโสเขาก็เป็นกัปตันทีมให้กับทีมเราเลยครับเอาละครับผมเกมกับทางด้านของโคเปนเฮเกนครับจะเริ่มต้นที่บ้านของโคเปนเฮเกนก่อนครับ แมนยูก็ฟอร์มดุบ้างครับในเกมแรก มาที่โจนสัน แล้วฝากเข้ามาที่ฮอยลุน ฮอยลุนเคาะมาที่แอดลี่แอดลี่ได้ใหญ่ครับ แอดลี่ได้ใหญ่จะเป็นปัญหาของไมนูครับแล้วโอลิเซ่โอลิเซ่มาจังหวะนี้ตัดเข้าวงในโอลิเซ่ยังม้วนได้อยู่โอลิเซ่ไปแล้ว โอลิเซ่ จี้มาไม่มีคนเข้าโอลิเซ่ฝากช่องนี้มาที่กาบี้ควักมาแล้วกดซ้ายโอ้โหได้เรื่องเลยแม่เกือบไปครับ อู้เสียดายครับกาบี้คือจับเหมือนจะยาวแต่ว่าแก้ไขสถานการณ์ยิงได้โอ้ฉลับแล้วนะ แล้วเตะมุมเข้ามาครับเปิดครอสไปตรงนี้มงเช็ดโอ้โห แม่ตามประกบกันไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าไม่ได้ดีถึงจะเป็นประตูกับโคเปนเฮเกนนะครับวันนี้มีเดลิสมาช่วยบังด้วยครับแต่ว่าเอาไม่อยู่เหมือนกัน แล้วดูครับโอ้มาไทเดลิสเข้าเลยครับโอ้ไม่รอครับโอริเซ่ได้สวนกลับมาจังหวะนี้โอริเซ่ยิง2เกมติดแล้วจี้เข้าวงในโอริเซ่จังหวะนี้ไปเองโอริเซ่แล้วสวยๆโอริเซ่หลุดขึ้นมาแล้วกดเองเรียบร้อยไปเลยโอ้โหไมเคิลโอริเซ่ โอ้โหเลี้ยงแบบดูเดือดมาก ไม่มีใครเข้าประกบพี่แกมาเองแบบ non-stop ทุกคนแล้วยิงได้ดีด้วยเป็น 1-0 ให้กับแมนยู ตื้อๆตันๆเนี่ยโอ้โหแมนยูใช้ความสามารถเฉพาะตัวเลี้ยงตะลุยเข้ามาแล้วไม่มีใครเอาอยู่ครับลูกนี้ยิงได้ดีซะด้วยครับเรียบร้อยเลย ถือว่า เป็นตัวเปลี่ยนแปลงเกมที่ดีครับเพราะว่าสไตล์โอลิเซ่กับ บิลลี่เวสตันเนี่ยคนละสไตล์นะบิลลี่เวสตันนี่คือสายทะลุทะลวงแบบเร็วจี๋ครับแต่ว่าโอลิเซ่นี่คือสายลากเลื้อยแบบ แย่งได้ยากครับ ครึ่งหลังครับด้านของวาลาสโกเปลี่ยน1ตำแหน่งครับอีก 45 นาทีส่งด้านของอูกาเต้ลงมาแทนคอบบี้ไมนูนะครับ แล้วเดลาเวกาเปิดออกมาเวอร์มิเรนกดบอลมันปิ้นๆแล้วมาถึงโอเชกโอ้โหไม่รู้ว่าตั้งใจยิงหรืออย่างไรครับ เอาแล้วโดนจกครับเดลิสและสวนกลับจังหวะนี้มีบันเทิงหรือเปล่าแล้วหลุดขึ้นมา ดึงจังหวะนิดนึงฝากเข้ามาตรงกลางแล้วบาดูสุดท้ายโอ้เดลิสยังอยู่ครับโอ้โหแล้วเคลียร์ทิ้งกันไปเลยด้านหน้าครับ เอาละครับผมแมนยูเต็ดเปลี่ยนอีก3คนครับเป็นด้านของบิลลี่เวสตันครับ แล้วก็แอนเดอร์สันรวมถึงอาริฮันโดกานาโชครับ มาใช้เดลิสฝากไป เดลิสเล่นเอาแล้วจังหวะนี้สวนกลับจิ้มไปก่อนโอ้โหยอดเยี่ยม แบรดเวดฝากมาสวยครับตรงนี้วอร์มิเรนได้พลิกมาแล้วซ้ายเห็นโฮเชกหลุดขึ้นมาโฮเชกหยอดเข้าไปเสาสองไปถึงครับ แล้วปั๊มโดยกัวเต้กดไกลๆติดบล็อกออกหลังไปเลยโอ้โห ยังไม่ได้ประตูที่2ครับโคเปเกนครึ่งหลังก็เหนียวจริง อุกาเต้ฝากมาแล้วเวสตันเติมเข้าไปด้านในเวสตันหยอดกลับมาโฮเชกยิงแล้วก็หูยังอยู่ครับโอ้โห โอ้นี่คือเน้นเด็ดจัดแล้วแต่ละคนของแมนยูกาดาโชเตะมุมจังหวะนี้เข้าไปโฮเช็คมองสะบัดออกหลังโอ้โหจบเลย แม่ได้เพียงแค่ 1-0 ครับวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ถือว่าโคเปเกนเขาก็เกมแดนกลางของเราในครึ่งแรกก็ไม่ได้ถือว่าเบ็ดเสร็จนะครับ ต้องเปลี่ยนอูกาเต้ลงมาครับจนถึงทำให้เกมมันกลับมาเป็นฝั่งเรานะครับ ล่าสุดครับเฟยนูดครับเพื่อนร่วมกลุ่มของเราในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับโอ้เขายื่นซื้อวาเลนตินบาโก้มาที่45 ล้านปอนด์ครับโอ้โหนี่กะตัดกำลังกันหรือเปล่าครับนะหรือว่ามาทำให้นักเตะไขว้เขว แต่คือวาเลนตินบาโก้นี่คืออนาคตตัวจริงของเราเลยนะแทนฟานกาเซียแน่ๆเลยครับเพราะฉะนั้นเราไม่ขายเด็ดขาดจะให้มามากแค่ไหนก็ไม่ขาย ต่อเนื่องกับเกมกับสเปอร์ครับทุกคนแน่นอนว่าเราจะเปิดบ้านเจอกับสเปอร์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับหลังจากที่เกมที่แล้วเนี่ยเราก็บุกไปชนะโคเปนเฮเกนเพียงแค่ 1-0 ครับ ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเรายังเป็นจ่าฝูงอยู่ครับและก็วันนี้เนี่ยนักเตะอย่างกานาโชครับแอนเดอร์สันได้ลงตัวจริงนะครับ ก็เป็นการสับเปลี่ยนกันนะเพราะว่าพักเพียงแค่2วันเท่านั้นจากเกมที่แล้วเอาละครับผมเกมจะเริ่มจากฝั่งแมนยูก่อนแบบรวดเร็วครับวันนี้การแข่งขันก็ค่อนข้างชุกเลยครับเราจะมาให้ทุกคนได้ดูกันแบบจัดเต็ม ซาคิฟจะช้าหรือเปล่าซาคิฟจะช้าแล้วดูแอนเดอร์สันหลุดขึ้นมาแอนเดอร์สันจังหวะนี้จับให้เลยโอ้โห ไปคิดช้าทำช้าไม่ได้ครับ โอ้ตัว pressing ระดับพระกาฬอย่างไอเดอร์สันอยู่ในเกมนี้ โอลิเวอร์สกิปครับ ช้าแล้วไอเดอร์สันตัดเข้าให้แล้วเรียบร้อยครับ โอ้โห คือช้าให้แอนเดอร์สันไม่ได้ครับไอตัวนี้ขยันนะทุกคนและแรงดีด้วยครับเรียบร้อยครับคือสเปอร์อ่ะเป็นทีมที่ยื่นซื้อแอนเดอร์สัน140 กว่าล้านด้วยครับเราไม่ขายวันนี้ก็ยิงใส่ซะหนึ่งที ของ่ายๆครับมาที่อูกาเต้ ฝากไปด้านซ้ายจังหวะเดียวมากานาโชส่งต่อให้โฮเชก ดึงจังหวะเล็กน้อยครับโฮเชกคืนกลับมากานาโชแล้วโดนบีบจากด้านหลังฝากต่อมาไมนูแล้วยกจังหวะนี้ไม่ได้ไมนูยังเก็บได้อยู่แล้วกดเต็มข้อโอ้โหวิคาริโอ อ้าวบิลลี่เวสตันเก็บได้ไมนูออกมาที่บิลลี่เวสตันและจังหวะนี้เสาแรกโอ้โหวิคาริโอ เปิดบอลออกมาไม่ดีครับสุดท้ายต้องมาแก้ไขด้วยการเซฟ กานาโชอีกครั้งครับเตะมุมเสาแรกมงเช็ดไปแล้วเคลียร์ที่เวกัส ปั๊มคืนมาไมนูอาแล้วแมนยูพับสนามของแท้แล้วมาที่กานาโช ยกจังหวะนี้ให้โฮเชกจับแล้วกดโอ้โหวิคาริโอยังอยู่แต่ว่า อ่ะตัดมาได้สวยครับอูกาเต้หนีมาแล้วช่องนี้เห็นหลุดมาแล้วครับทางด้านกานาโชหลุดขึ้นมากานาโชแตะไปแล้วย้อนกลับเข้ามาเรียบร้อยครับโอ้โห เอาชัวร์ครับ 2-0 แมนยูไนเต็ดโอ้แอนเดอร์สันใส่ไป2ประตูครับในเกมนี้ต้องชมกานาโชครับโอ้โหเลี้ยงเปิดมุมจน เนี่ยเปิดมุมได้สวยครับและก็ไม่ห่วงบอลด้วยครับเปิดมุมให้แอนเดอร์สันได้เข้าชาร์จสวยๆกานาโชถือว่าโตขึ้นเยอะครับจากสมัยที่อยู่กับแมนยูเต็ดดันขึ้นมาช่วงแรกๆครับจะมีความห่วงบอลหน่อยนะครับ แล้วสเปอร์ได้ขึงบ้างครับออกมาที่กาเวนเบิร์ดครูเชฟสกี้จังหวะนี้ต้องซ้อนครับต้องซ้อนครูเชฟสกี้ครับตัวนี้ดูดันเหลือเกิน บาคูฝากเข้ามาตรงกลางแล้วกดติดบล็อกไมนูครับโอ้ตัวนี้เล่นได้ดีครับเกมรับแมนยู กาเวนเบิร์ดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เอาจริงๆชอบนะ ผมว่านักเตะกาเวนเบิร์ดเนี่ยถ้าเราใช้ถูกที่ถูกเวลาเนี่ยมันรูปร่างเขาใหญ่ทุกคนนะแล้วแก้มาสวยครับจังหวะนี้เวสตันฝากเข้าไปไมนูเคาะมาแล้วแมนยูโฮเชกรอซ้าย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 มาโอ้โหมาช้าเหลือเกินฟากาเซียแล้วฟากาเซียเห็นเสาสองวันนี้มงไม่ถึงครับโอ้โห และแมนยูเต็ดจะเปลี่ยนแล้วครับครึ่งหลังครับทางด้านซ้ายเนี่ยโดนเจาะไม่พักครับต้องเอาทางด้านของกานาโชที่โดนใบเหลืองออกครับเดลาเวก้าครับต้องลงมาช่วยไล่นะเพราะว่ากานาโชตัดเกมไม่ได้นะครับแล้วก็เซิร์กเซลงมาแทนฝั่งของอดัมโฮเชกครับในครึ่งหลังเปิดครอสไปตรงกลางๆแล้วพิงจังหวะนี้รับได้ที่โทมัสครับ บาโวปั๊มมาอูกาเต้ส่งต่อไปแอนเดอร์สัน ฝากขวาไปแล้วช่องนี้กาบี้เห็นบาโวหลุดขึ้นมาแล้วกดเรียบโอ้โหบาโวอีกแล้วโอ้โหมันจอมถล่มประตูสำรองจริงๆอะคือลงมาเนี่ยมัน timing เป๊ะตลอดเลยครับบาโวนี่คือ เกิดมาเพื่อเป็นตัวสำรองจริงๆนะ แล้วดูครับหนีกับดักล้ำหน้ามาสวยมากาบี้ส่งมาปุ๊บแล้วยิงได้คมคือข้อดีของบราโวคือมันคมนะทุกคน แหม ผมว่าอนาคตก็น่าจะขึ้นมาแทนโฮเชคแหละแต่ว่าโฮเชคตอนนี้มันทดแทนลำบากนะเพราะว่ามัน ยังอยู่ในจุด peak อยู่ครับทุกคน บาคูเจอบีบจากฟานกาเซียบาคูอยู่คนเดียวครับเปิดมาแล้ว เคลียร์ทิ้งไปก่อนครับแล้วดูครับโอ้เรียบร้อยครับ แมนยูก็เปิดบ้านถล่มทอตแนมฮอตสเปอร์ไป 3-0 ครับ ก็ถือว่าเร่งเครื่อง และก็สามารถปิด 3 แต้มมาในบ้านได้ครับแมนยู ถ้าเราดู performance ของแอนเดอร์สันครับวันนี้เนี่ยเขาวิ่งไป 12.8 กิโลครับทั้งที่ทั้งทีมเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 8 กิโลนะโอ้โหมากกว่าเยอะเลยนะ จังหวะ tackle เนี่ย มีโอกาส tackle 5 ครั้งอ่ะอาจจะสำเร็จเพียงแค่ครั้งเดียวแต่ว่า tackle บ่อยแสดงว่ามีจังหวะเข้าบีบเข้าตันบ่อยๆสำหรับแอนเดอร์สันก็เป็นจุดเด่นของเขานะ ซึ่งแน่นอนนะครับผมดาวซัลโวตอนนี้เนี่ยก็เป็นอดัมโฮเชกนะครับ ที่เป็นอันดับที่ 1 อยู่ที่ 6 ประตูครับมอตต้าเนี่ยเป็น นักเตะจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับอุ้ยผมว่าน่าสนใจชื่อไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะไปลอง search ดูนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างครับเก่งหรือเปล่านะหรือว่าอายุเท่าไหร่ แดนนี่มอต้าครับเป็น นี่ไงทุกคนแดนนี่มอต้าครับกองหน้าจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะฮะวัย 32 ปีตอนนี้โอ้โหฟอร์ม excellent เลยนะแต่ว่านักเตะเนี่ยกำลังจะ retire ในปีสุดท้ายครับโอ้โหแล้วมาเก่งตอนแก่ซะด้วยเหลือเชื่อ แน่นอนครับเกมต่อไปเนี่ยก็เป็นศึกแข่งศักดิ์ศรีนะครับระหว่างแมนยูอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่อาจจะไม่ได้ยิงเยอะนะครับแต่ว่าเป็นทีมที่เสียประตูน้อยครับแน่นอนว่าเราก็ต้องมาดูเซตเกมรับของเขาคือถือว่าใช้ได้นะเป็นกองหลังพันที่มีความเร็วทั้งหมดครับแต่ว่าข้อเสียของเขาอาจจะเป็นในเรื่องของความสูงใหญ่ที่ผมว่าโฮเชคอาจจะกินจุดๆนี้ได้ครับแต่ว่าความเร็วของตัวรุกครับไม่ว่าจะเป็นมาร์ติเนลลี่เตลและก็ซาก้าอันนี้เนี่ยกองหลังของเราต้องระมัดระวังอย่างดีเหมือนกันนะเพราะว่าเผลอไม่ได้เหมือนกันในพวกนี้ครับเร็วเหมือนกัน ในเกมวันนี้ครับบุกเยือนที่เอมิเรตสเตเดียมครับแมนยูเต็ดครับวันนี้จะใช้นักเตะกองกลางตัวรับ 2 คนเหมือนเดิมครับคือในด้านของอูกาเต้และก็มาร์เทนฮูแมนนะครับ ก็เน้นรับแน่นๆครับส่วนตัวรุกเนี่ยคือจัดเต็มทั้งเดนลาเวก้าโฮเชกและก็เวสตันนะตัวจริงหมดเลยรวมถึงกาบี้ด้วยครับ เอาละครับผมเกมเยือนของแมนยูครับเพื่อที่จะรั้งจ่าฝูงต่อไปเริ่มต้นแล้วโฮเชก อย่างที่บอกครับวันนี้การรับคู่อย่างฮูมานนะครับแล้วก็อูกาเต้จะได้ความนิ่งแล้วก็ความแน่นแน่นอนเลยครับ แล้วมาถึงฟรีคิกของอาร์เซนอลครับโอ้อันตรายจังวันนี้ จะเล่นแบบไหนครับ วิ่งเข้ามาซัดแล้วชาโลโก้โอ้ จอมยิงฟรีคิกอยู่แล้ว และ แมนยูเหมือนกับว่า ลูกนี้ต้องชมก็เลยครับจะไปโทษกำแพงกระโดดช้ามันก็ ไม่ใช่ครับเพราะว่ายิงดีเหลือเกินครับชาเลกู ดูครับยิงแบบ คือเราก็พะวงสองคนเลยครับทั้งชาก้าแล้วก็คาฮาลูกูหูจังหวะนี้กระโดดก็ไม่ได้ช่วยครับคือยิงดีเหลือเกินครับโค้งอ้อมกำแพงครับโดดสูงก็ไม่ถึงครับแล้วโอ้โหโทมัสพุ่งไม่ทันครับยิงดีเหลือเกินครับคาฮาลูกู แม่มาถึงก็ทักทายก่อนเลย8นาทีจากฟรีคิกระยะไกลเราต้องห้ามฟาวแล้วแต่ยิงฉมังขนาดนี้เนี่ย สาดยาวขึ้นมาด้านหน้าถือว่าเป้าชัดเจนครับมาที่กาบี้ดึงจังหวะออกซ้ายไปที่ดาราเวก้าขึ้นมาเติมดาราเวก้า speed ฝากเข้ามาสวยๆที่กาบี้ดึงเข้าขวากาบี้กดจังหวะนี้โอ้โหแลมเซลยังอยู่โอ้โหเหนียวหนึบเหมือนกัน แซมบี้โลคองก้าเตะอัดไปแล้วดูจังหวะนี้แม่ยังบล็อกไว้ได้เวสตันสวนกลับคืนบ้างครับมาที่กาบี้เลือกขวาออกไปนู่นแล้วที่เทเลอร์ speed มาจังหวะนี้และความเร็วและหยอดเข้ามาโหเช็คบอลเรียบร้อยไปเลยโอ้โห ของจริงครับความสูงเนี่ยเป็นปัญหาเกมรับอาร์เซนอลแน่ๆนะความเร็วเราอาจจะเป็นรองครับแต่ว่าความสูงเนี่ยพอหยอดเข้าไปให้กองหน้าตัวเป้าอย่างอดัมโฮเชก นี่ขนาดโดนลุม2ทุกคน ทั้งอุปาเมกาโน่แล้วก็แบ็คครับเอาไม่อยู่ครับเปิดแม่นเหลือเกินครับเจสันเทเลอร์ แล้วดูครับโฮเชกใช้ความใหญ่ขึ้นได้เปรียบแล้วมงได้เฉียบมากๆแล้วมาอีกแล้วแซมบี้โลคองก้าฝากมาที่เตล speed แล้วเตลจังหวะนี้เตลเข้ามาและชาโลโก้ยิงติดโอ้โห กาบี้มีสวนรอขวาไม่เติมแล้วกาบี้เห็นไม่ได้แต่ปั๊มอย่างนี้ยังได้อยู่ครับมาที่เวสตันที่จีเข้าวงในเวสตันมาสวยๆแล้วปั่นซ้ายเรียบร้อยไปเลยโอ้โห ความเฉียบคมของแมนยูมีมากกว่าอาร์เซนอลแล้ว มาไม่ได้ perfect นะครับมีตะกุกตะกักเหมือนกันแต่ว่า โอ้โหปั่นลูกนี้ของเวสตันนี่คือหมดจดจริงๆ เอาละครับอีก45นาทีในครึ่งหลังครับ แมนยูก็พลิกกลับมาได้ 2-1 ครับถือว่ามาโมเมนตัมดีครับจาก มาร์ติเนลลี่ speed จังหวะนี้แล้วโอ้โหเทเลอร์เหนื่อยแน่นอนครับจังหวะนี้เทเลอร์ยังอยู่แล้วเทเลอร์เจอกับมาร์ติเนลลี่แล้วไปเหลืองด้วยเทเลอร์จังหวะนี้ยังอยู่ครับเทเลอร์ฝากเข้ามาและยิงเสาแรกเทเลอร์โอ้โห เหนื่อยแน่ๆแล้วแมนยูจำเป็นต้องเปลี่ยนจริงๆครับทางด้านของเจสันเทเลอร์ที่เล่นได้ดีมากครับแต่ว่าคือใบเหลืองอ่ะมันตัดทางด้านของมาร์ติเนลลี่ยากครับด้วยความสามารถนักเตะไม่ได้ทิ้งห่างกันมาก็เป็นคุมเบดี้ลงมาแทนครับ ผู้มันช่องนี้หลุดมาสวยๆแล้วเวสตันเข้าซ้ายอีกแล้วโอ้โหชกมาแล้วปามจังหวะนี้โอ้โหเช็คแม่พยายามทะยานขึ้นไปเลยดูพยายามจะบีบเก็บตรงกลางแล้วเกือบจิ้มได้แซมบี้โลคองก้า มาที่ จังหวะนี้แล้วปั๊มมาสวยๆที่ชัวเมนี่กดแล้วหูชัวเมนี่ โอ้ลงมาปุ๊บยิงปั๊บเลยครับโอ้ลูกนี้ต้องชมครับการต่อบอลตรงกลางของอาร์เซนอล ใช้ได้ครับโอ้โหแล้วแมนยูเอาไม่อยู่ครับ โอ้โดนจังหวะ เลาะหลอกครับแล้วยิงดีซะด้วยครับจังหวะนี้เดลิสก็บังครับแต่ว่าบังไม่มิดเลยครับ ต้องเก็บแขนเก็บขาแล้วดูครับโอ้โหลูกนี้ยิงดีจนโอ้โทมัสที่ว่าหนึบๆเนี่ยไม่ทันเลยฮะ ครับหลุดขึ้นมาเตลจังหวะนี้ไม่ผ่านมาไตเดลิสทำได้ดียกมาแล้วหลุดขึ้นมามาใช้เดลิสครอบครองได้ครับโอ้โหยอดเยี่ยม เปิดครอสไปเสาแรกมงเชิดออกมาแล้วมาถึงกานาโชลงมาใหม่ความฟิตยังปังๆอยู่แล้วมีตั้งเดลาเวก้ารออยู่ด้านหน้าเดลาเวก้าไปแล้วสปีดเดลาเวก้าหลุดขึ้นมาเดลาเวก้าฝากเข้ามาแล้วเรียบร้อยโอ้โหตัวสำรองอย่างแอนเดอร์สันอีกแล้วโอ้พาร์ทนี้ต้องให้เขาจริงๆแล้ว สุดๆเลยครับน่า โต้กลับของแมนยูแล้วโอ้แอนเดอร์สันอยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วโอ้โหนี่มัน แม่ lucky man หรือเปล่าครับนะลงทีไรแมนยูได้ผลการแข่งขันตลอด แล้วแมนยูเปลี่ยนเลยครับเก็บผลการแข่งขันแล้วโอ้โหเกวินดันโซแทนเวสตันครับน่าจะเล่นเซนเตอร์3แล้วจังหวะนี้ ชัวไปนี่ฝากมาตรงกลางแล้วซาก้าปาดต่อมาจังหวะนี้ปั๊มแล้วฮะ เฮ้ย อะไรครับน่า โอ้โห
Well, no card handed out. He gets away with a rebuke.
ไม่มีอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยไม่ได้เตะ ก็คือแค่เข้าไปสัมผัสทัวโอ้เดี๋ยวนี้สัมผัสก็คือฟาวล์แล้วเหรอเนี่ย โอ้โหและเครียดเลยครับเกมดราม่าในดราม่าครับบุกโยซาก้าเจอกับโทมัสแล้วยิง ผิดทางครับโทมัสโอ้โหซาก้า นี่เรานี่กะเปลี่ยนกองหลังมาเพื่อตั้งรับเอาสกอร์แล้วก็เอาผลการแข่งขันแล้วแต่ว่าจุดโทษครับโอ้โหนี่คืออาวุธลับของอาร์เซนอลนะมายังไงไม่รู้ครับ โอ้เหลือจะเชื่อ แต่ว่า 50-50 ครับบูโยซาก้าเขาก็ยิงได้ดีอยู่แล้วนะครับ น่าจะจบลงที่ 3-3 แล้วทุกคน เวลามันเท่ากันแล้วแล้วเวลายังไม่หมดครับโอจานไม่ยอมเป่าให้แล้วจังหวะนี้ต้องสไลด์ไม่ฟาวล์โอ้แมนยู เคลียร์ทิ้งไปก็จบแล้วโอ้โหแมนยูโดนขโมยแต้มครับหน้านาทีสุดท้าย โอ้โหน่าเสียดายจัด ควรจะเป็น3แต้มอย่างยิ่งครับแต่ว่าลูกจุดโทษเนี่ยโอ้โหแบรนด์เวดก็มีเซ็งเหมือนกันครับคือไปเบียดไปบังนี่คือ action ยังไม่ออกนี่คือจุดโทษไปแล้วครับซึ่งทำให้ทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยก็แซงเราเป็นอันดับที่1เรียบร้อยครับโดยการที่ลิเวอร์พูลเนี่ยชนะ7เสมอ2ยังไม่แพ้ใครส่วนแมนยูเนี่ยชนะ7เสมอ1แพ้1ครับก็ ถือว่าแต้มหลุดหล่นไปเหมือนกันนะ แอบเสียดายทุกคนก็กลายเป็นว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ขึ้นมาแทนแมนยูเรียบร้อยเลยครับเกมเดือนถัดไปเนี่ยก็อาจจะดูง่ายขึ้นนิดนึงครับอาจจะมีหนักเพียงแค่เกมกับแมนซิตี้นะซึ่งแมนซิตี้ในยุคนี้นะครับไม่ได้ดูน่ากลัวเหมือนสมัยก่อนแล้วโอ้โหปีนี้อันดับ 17 ทุกคน แล้วฟอร์มย่ำแย่มากนะคือย่ำแย่มากๆถึงมากที่สุดคือนักเตะแมนซิตี้เนี่ยผมว่าน่าสนใจหลายๆคนนะไม่ว่าจะเป็นออสการ์บ๊อบเนี่ยก็เล่นได้ดีนะครับเอาฟิลโฟเดนเนี่ยราคาแรงจริงครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในมาตรฐานที่เล่นได้นะเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ผมก็ชื่นชอบนะครับแต่ว่าราคาค่าตัวพี่แกแรงมากและถ้าซื้อมาทับกับโฮเชกผมว่าก็อาจจะยากนิดนึง <laughs> คือ type มันคล้ายกันมากครับทุกคนมันคล้ายกันมาก แต่บอกได้เลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยสภาพทีมของแมนซิตี้แบบนี้ทำให้เราสามารถที่จะฉกนักเตะเข้ามาได้เพราะว่า พอสภาพทีมไม่ดีผลงานแย่นักเตะอยากย้ายและเราสามารถไปฉกนักเตะเข้ามาได้เดี๋ยวก่อนที่เราจะอยากได้ใครนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับพอถึงเปิดตลาดเมื่อไหร่ค่อยไปฉกเมื่อนั้นเดี๋ยวมีทุกคนได้โหวตแน่นอนเอาละครับผม part นี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนสำหรับ FC 24 นะครับลูก้าวาลาสโกนะครับใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยละกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมสวัสดี bye bye ครับ